คือเราเปิดด้วยฐาประไพพรรณก่อนนี่ในเซตแรกนี่แหม ญี่ปุ่นก็คงจะมึนๆกันนะ
ครับว่ามายังไงครับ
ครับเพราะอรอุมาไม่ลงนะในในแปดแต้มแรก
แล้วฐาประไพพรรณแล้ววิลาวัณย์ก็ทำได้ดีในเซตแรกช่วงต้นนะครับเอาครับเชียร์และลุ้นกันต่อนะครับไทยกับญี่ปุ่นเซตที่สอง ตีออกตีออกครับ
ออกครับตีออกครับ
เขาบุกนะครับเขาได้บุกแต่ว่าตีออกครับ ว่าถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีอีกเซตหนึ่งนะครับ
พยายามตีทะแยงหนีนะครับไม่ไม่ฉลับบล็อกด้วย
ทัดดาวอยู่แถวหน้านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับสูงที่สุดในทีม นุศราเซิร์ฟ มันเขาได้เซต
อืมฉลับครับ
คือในเซตแรกนี่เขาได้เซตดีๆนี่นับครั้งได้นะครับไม่กี่ครั้งเลยนะครับมือเซต
เซตแรกญี่ปุ่นเปิดบอลแรกไม่เข้าจุดเลยนะครับ
ครับ
มือเซตอย่างมิยาชิตะก็ทำงานไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นฮาชิมาโตะ ซาโอริไปอยู่ข้างหลังแล้วนะครับเซิร์ฟ
นุศราครับให้หลอกโอ้โหนี่หลอก
หลอกครับหลอกครับ
แม่ขนาดเราดูมุมกว้างเรายังเดาไม่ออกว่าจะเซตให้ใคร
ครับ
นะครับ
ดูครับ
นี่ครับ
นี่ทำให้แน่นอนครับ บล็อกมาได้แค่คนเดียวคือเอบาตะแล้วก็ตีใส่ลิเบโร่เลยครับ
ครับแล้วจุดเด่นของนุศราในการกระโดดเซตนี่จะลอยค้างอยู่บนอากาศแวบหนึ่งหลอกมือนะครับ
ครับ ครับ
หลอกเหมือนจะเซตไปข้างหน้าแต่ว่าพลิกฝ่ามือเซตกลับหลังได้
ออกครับออก
ไม่เป็นไร สองเท่ากันครับ เราหลบเพื่อให้บอลออก ได้เสิร์ฟโดยอิวาสกะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับอิวาสกะยี่สิบสามปี นุศราเลือกครับให้ตี บอลสองทันไหม
ไม่ทันครับไม่ทันซาโอริพยายามขึ้นไปนะครับ
ขอให้เรารักษาระดับรักษามาตรฐานอย่างนี้ตลอดไปนะครับ คือรอบแรกอาจจะยังมีติดติดขัดขัดบ้างนะครับ แต่ว่าการแข่งขันระดับทัวร์นาเมนต์นะครับ
ต้องดูยาวๆครับ
ครับแล้วก็จะดีขึ้นดีขึ้นขยับไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ทัดดาวเซิร์ฟ ตั้งครับให้หัวเสาเขาตีมานิดเดียวครับ
อืมนิดเดียวครับสองมือ
ครับ เป็นฉลับบล็อกไปนิดนึงแล้วทัดดาวอาจจะเล่นสองมือบนนะครับ หลุดออกหลังไป เกมที่กดดันอย่างนี้ญี่ปุ่นก็ต้องใช้ มือเซตที่มีประสบการณ์นะครับริซะเซิร์ฟ นุศราให้มาแล้วครับมาแล้ว
นี่ครับมาแหมเหมือนจะล้นนะครับนุศราเปิดได้ดีมากครับ
แล้ววิลาวัณย์วันนี้ยังไม่พลาดมีติดบล็อกอยู่ครั้งหนึ่งคือกระโดดซ้ำสองครั้งในเซตแรกนะครับ
ครับ ครับ นู่นครับจ่ายไปนู่นเลยครับ รออยู่แล้วนะครับวิลาวัณย์ ปลื้มจิตหลอกอยู่นะครับ โอ้โหแล้ววิลาวัณย์นี่ตี ต้องบอกว่า เข้าช่องว่างตลอด
ผิดจังหวะเสียจังหวะครับ
จังหวะเสียจังหวะเองครับเสียจังหวะ ฉลับบล็อกปลื้มจิตมอนุมานะครับแล้วก็มาที่ฐาประไพพรรณ
สี่เท่ากันครับเอบาตะเซิร์ฟ ตั้งให้ไหลมาแล้วครับ ล้นไปนิดหนึ่งตนสวนรองไม่ทันโอ้โห
เขาหยอดสวยครับต้องชมครับ
เปิดครับเปิดช่องพอดี เขาเสิร์ฟแล้วได้แต้มนะครับ
ครับ คือเกมตบเกมตบของเขาทำแต้มได้น้อยครับนี่ก็ลองปรับมาหยอดบ้าง ห้าสี่ครับ คือคู่นี้จริงๆก็จะแต้มจะออกแบบนี้ครับแต้มจะออกเบียด นะครับ
อ้าวสามสี่จังหวะครับสี่จังหวะ
สี่สี่แล้วครับสี่ครั้งแล้วครับ
สี่ ขนาดรู้ทั้งรู้นะครับว่าเล่นจังหวะสี่เขาก็ยังตามไปเก็บ ก็คือให้คุ้นเคย
ครับ
ว่าต้องเก็บทุกบอลครับ
ใช่ครับต้องเก็บ
เนี่ยครับเขายังไปเก็บบอลที่สี่มา
ห้าเท่ากันนะครับ วันนี้ปลื้มจิตบอลเร็วใช้ไปเซตแรกใช้ไปครั้งเดียวนะครับ เปิดได้
เอาออก
ออกออกครับออกครับ
ออกครับ ออก
อยู่ที่ผู้ตัดสิน
ออกแล้ว
เฮทั้งคู่ครับเฮทั้งคู่เดี๋ยวดูครับ
ดูภาพช้ามา
หัวเสามามัน
ทะลุแต่ว่าไม่น่าโดนไม่โดนนะครับ ปลื้มจิตมือขวาปลื้มจิตเฉียดเฉียดอยู่ เอาครับเป็นของเรา
อ่าครับ ออกครับหกต่อห้าวิรวันเสิร์ฟต่อครับ
โอ้เปิด
อืม
บอลชิดตัวแต่เขาตีได้เอาแก้ไขครับเซต เซต เอาฟรีบอลให้เขาเขาเหยาะโอ้โห
โอ้ หยอดครับสองแต้มหลังของญี่ปุ่นที่ได้นี่หยอดครับหกเท่าครับ
เราอาจจะอ่านเกมพลาดหรือว่าเขาหลอกเขาหลอกดีนะครับนี่โอ้โห
ครับ
นี่ขึ้นตีเงื้อตีนะครับ
แม่ขึ้นขึ้นตีครับขึ้นตี
ดูเขาขึ้นเงื้อตีแต่ว่า
ขึ้นตีแต่
โอ้โหผ่อนน้ำหนัก
บอกขึ้นไปแล้วหยอดครับ
ผ่อนน้ำหนักให้เบาได้ครับ
ครับ หันไปคุยทีมงานแล้วนะครับวิเคราะห์ว่าญี่ปุ่นกำลังเล่นอะไรอยู่
ฮิราอิเซิร์ฟครับหกเท่ากัน
ครับ
มาต้องโอ้โห
อ่าต้องไม่แหมเซตเพิ่งมีครับเพิ่งมี
วิลาวัณย์เหมือนเท้าตายครับ
ครับเพิ่งมีว่าเรารับบอลแรกเสียนะครับเพิ่งมี
ลูกมันมุดลงนี่ครับโอ้โห
ครับวิลาอีอ่าครับเพิ่งมี
อาจจะเป็นจังหวะที่วิลาวัณย์นั้นขยับตัวไปข้างหลังนิดนึงแล้วบอลตกข้างหน้านี่ยิ่งยิ่งห่างตัวนะครับ
ครับ
เจ็ดต่อหกครับญี่ปุ่นนำ
ครับ
เราเปิดได้ให้ ออนอุมา
เน่งๆครับมาแต่ว่าเขายังเกี่ยวได้ครับ
เขา เอาเกือบจะแย่งกัน
น่าจะแย่งกัน
รับได้ครับวรรณาตั้งให้สูงครับออนอุมาอีกครั้งหนึ่ง แปดหกครับไม่เป็นไรครับญี่ปุ่นก็นำบ้างครับนำ เราแปดต่อหกครับ
ครับ เทคนิคไทม์เอาท์ครั้งแรกครับแปดต่อหก
ชมต่อนะครับ Volleyball หญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่สิบเจ็ดช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดจากจังหวัดนครราชสีมา ตั้งให้สูงไว้ก่อนครับอ่า
ได้ครับเจ็ดต่อแปด
อืมบอล ก่อนหน้านี้อนุมาตีออกแต่ว่าคราวนี้ได้แต้มครับ
ครับ ต้องบอกว่าห้าปีหลังที่รับจากทีมไทยเป็นแชมป์รายการนี้นะครับเมื่อปี สองพันเก้า นะครับเวลาตีกับญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าแต้มจะออกแบบนี้ครับ มีเพิ่งพึ่งแมตช์สองแมตช์หลังที่จะอาจจะแพ้ขาดนะครับ คืออยู่จังหวะ มาตรฐานนั้นใกล้เคียงกันเราก็ชนะเขาได้เขาก็มีสิทธิ์ชนะเราได้ ยอดนี่ลองได้ครับอ้าว
เรา ดักได้แล้วนะครับ แต่เขาก็ยังได้บุกอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห
จังหวะนิดเดียวครับ
ซาโอริเขาขยับมือเนี่ยเหมือนจะหยอดแล้วก็ดันบอลไปหลังเดี๋ยวดูนะครับดูภาพช้าจะเห็นนะครับ
ครับ
โอ้ซาโอรินี่ถือว่านี่ครับ
ครับ
ดันบอลไปหลังเลย
ซาโอริจะไม่ไม่ตบครับ แต่เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนมาเป็นตบนะครับต้องดูครับนี่ใช้วิธีหยอดสองลำแต้มแล้วนะฮะ
ว่า
นี่กัปตันทีมของญี่ปุ่นนะครับ
ต้องบอกว่าหัวหน้าทีมทั้งสองฝั่งนี่ถือว่ามีบุคลิกผู้นำแล้วก็
ครับ ฉลาดด้วยครับเวลาเล่น
ครับ เข้าให้ถูก
นี่ครับนี่ครับบอลลอยแบบนี้ครับ
อ่า ทัดดาวครับ
ตีเต็มๆเลยครับ
อ้อมหลังมาตีลอยลอยอยู่กลางอากาศนะครับดูครับลอยอยู่แวบหนึ่ง
ครับ ครับ อืมไหลหลังแบบตีส่วนบนพอดีครับ นี่ครับพอดีเป๊ะเลยครับแล้วมีช่องด้วย นะครับแปดต่อเก้านุศราเสิร์ฟครับ อ่าเปิดบอลแรก อืมตีฉลับบล็อกครับ เราก็พยายามรักษาช่องว่างไว้ที่สองแต้มอยู่ครับสิบต่อแปด ญี่ปุ่นปรับได้ดีขึ้นนะครับบอลแรกดีขึ้นแล้วก็เกมรุกดีขึ้นนะครับ เกมรุกของญี่ปุ่น สาวลีไปอยู่ข้างหลังครับ ทางนี้ครับ อืมแล้วรับก็เริ่มเหนียวขึ้นแล้วนะครับ
อืม
อ่าเขาใช้ตีฉลับ ทัชเอานะครับ โอ้สิบเอ็ดต่อแปด อันนี้ลิเบโรเป็นปิยนุชแป้นน้อยนะครับ ตีใส่อนุมาเลยนะครับเอบาตะ เสิร์ฟต่อครับซาริ
นำสามคะแนนนะครับ
ครับ
หยอดโอ้โห
อ้าวเสิร์ฟยอด
คือเสิร์ฟหยอดนี่จะรับยากคือรับได้แต่ว่าเข้าจุดอ่า
จะเปิดครับเปิดเข้าจุดหรือเปล่านะครับนี่การเสิร์ฟหยอด
ครับ นี่ติวครับติวปิยนุชอยู่ข้างสนามครับ
ครับ มาแล้วครับอนุมาเก้าต่อสิบเอ็ด
ไม่ถึงกันหนักร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ลดครับครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้ ออกมาเอ้าทัช แล้ว ผู้กับเส้นยกมือยกธงนะครับ
น่าจะทัชเอานะครับจังหวะนี้นะครับมีฐาประไพพรรณขึ้นอยู่แล้วก็ลูกใหม่ก็ลูกไล่ลงไล่เส้นด้วยนะ ก็ซาโอริออก อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลังแต่ว่าก็ยังมีอิบะตะอยู่นะครับ ผลเสิร์ฟครับอิวาสกะ อ๋อครับมาเยอะเลย
เราตามอยู่สองคะแนนนะครับเซตที่สอง
ครับ ญี่ปุ่นดีขึ้นกว่าเซตแรกเยอะนะครับโดยเฉพาะเกม เกมรับนะครับ บอลแรกก็เปิดได้แล้วนะครับ
ทัดดาวเสิร์ฟไปแล้วครับ ตั้งให้ตีโอ้โห
อืมสวยมากครับ
มาเอบาตะ เขาหลอกไปหัวเสาขวาถึงสองคนนะครับ
ตีข้ามบล็อกไปเลยนะครับ สิบสามต่อสิบนะครับ อิวาสกะเซิร์ฟ
อันนี้ถือว่าญี่ปุ่นใช้ผู้เล่นที่มีประสบการณ์สู้กับเรานะครับ
อ่าเสียครับเสิร์ฟออก สิบเอ็ดต่อสิบสาม มีให้เห็นนะครับมีให้เห็นแต้มแบบนี้
วิสักครับตีออกไปค่อนข้างเยอะ
อืมยังได้ครับ
บล็อก
บล็อกได้อะครับ
ไม่ใช่คนตั้งตีเอาละครับ
มาแล้วครับ
รับได้ครับวรรณา มาจากด้านหลังติดเอ้าอ้าว
อ้าวนี่เองครับเล่นสองจังหวะเองครับจริงๆได้นะครับทางด้านอิบาตะไปรองอยู่แล้วนะครับ
โอ้โห
แม่ตกใจครับต้องรีบเล่น เลยได้แต้มนี้เบียดมาครับสิบสองต่อสิบสามดูครับ อิบาตะเข้าไปแล้วนะครับมา แต่ว่า ฮิราอิพยายามเล่นนะครับฐาประไพพรรณเป็นคนตบเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสิร์ฟดีอยู่แล้วนะครับ
ตามแต้มเดียวครับ
ไหลหลังครับอ้าวแล้วครับรับได้ครับนุศราจ่ายไป
โอ้โหอ้าว ให้
ยันกันอยู่
ล้น มาเขาเล่นอีกจังหวะหนึ่งยังรองตั้งครับนุศราด้านหลังเปลี่ยนทางแล้วครับเปลี่ยนทางอย่างนี้
ไม่กล้าเล่น นี่ครับว่า
แน่นอนเลยครับถ้าเปลี่ยนทางปุ๊บเนี่ยโอ้โห
ครับ แล้วเปลี่ยนวรรณาบัวแก้วครับลิเบโรที่รับตบนะครับ
นี่คือประสบการณ์ของมือเซตด้วยนะครับนี่ครับเปลี่ยนทางเลย
เปลี่ยนเลยครับ
คือไม่ย้ำไปที่เดิมนะครับไปฝืนไม่ได้ครับไปฝืนย้ำที่เดิม
อู้ ครับ ไม่บล็อกหายหมดเลยถ้าบล็อกหายงี้เสร็จครับ
คือ
อ่า
บางครั้งนี่มือเซตอาจจะตั้งให้
นี่ต้องชมนุศราต้องชมครับ
ครับ แบบฝืนแบบดื้อนะครับดื้อถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือดื้อ
ครับ เด้ครับ
เราตามทันแล้วนะครับสิบสามเท่ากันนะครับ บอลกลางหยอดโอ้ยติด มาเราไม่ต้อง
เอาครับของเรา
เราปลื้มจิตเซตนิ่มๆเลยโอ้โห
อุ้ยตีไม่ข้ามครับ
แม่
ตอนออนเสียดายจะหลอกครับจะ
เหมือนจะ ตีครึ่งใบอะครับจะตีฉีกหนีบล็อกดูครับแล้วปลื้มจิตเซตให้ก็พอได้อยู่
ครับ
เนี่ยครับโอ้โห
จะไปทางนู้นครับโอ้โห
คือเขาเห็นเขาบล็อกสองคนนะครับ
ครับ
ไม่เป็นไรครับโอกาสเราได้บุกแต่ว่าพลาดแต้มไป ติด
อ้าวสามแต้มครับญี่ปุ่นในเซตนี้เสิร์ฟเสียสามแต้มห้าสิบสี่เท่ามาเป๊ะเลยครับ เราตามหลังเซตนี้อยู่สามแต้มครับแล้วก็ไล่มาเท่าครับ
วิลวันเสิร์ฟครับสิบสี่เท่ากัน เสิร์ฟดีมากโอ้โห
อ้าวเปิดบอลแรกไม่ได้แบบนี้
เขาต้องแก้เลยครับห่างเคาะรอง นี่ลงพื้นไปแล้วครับลงพื้นไปแล้ว ว่า ถ้า
คือเป็นบอลแก้ไข
ครับคือ
ครับบอลแก้ไขนี่
คือถ้าอ่านมาก็มันช่วงวินาทีนะครับ
เป็นจังหวะบล็อกลงลงพอดีครับ
ถ้าเราอ่านว่าเขาต้องแก้ดีเขาไม่กล้าตีแรงแน่นะครับ
ครับ
ขยับไปอีกสักเก้าสองเก้านะครับ
ครับซาโอรินี่ยังแน่นอนอยู่นะครับฉลาดมากครับ คือเป็นบอลครับ
ญี่ปุ่น ครับญี่ปุ่นนำสิบห้าต่อสิบสี่ไม่ไหลด้วยครับหยอดมาหยอดโดนไปหน่อยอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวฟรีบอลครับ
เอาครับ เลือกเล่นใหม่ครับไปทางไหนมาตรงกลาง โอ้โหยังเหนียวครับ เขาห่างเน็ตนะครับเขาห่างเน็ตนี่แหละครับเขาห่างเน็ตนี่เขาไม่กล้าตีแรงโอ้โห
โอ
ผิดจังหวะเลยค้รับ
ยแม่ ไม่น่าเสียครับจังหวะนี้
แต่ว่ายังดีครับเป็นเทคนิคทำเอาพอดี
โอ้ยมันผิดไปเยอะนะฮะ
ชมกันต่อนะครับเชียร์ทีมไทยจากจังหวัดนครราชสีมานะครับ Volleyball หญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่สิบเจ็ด เราตามสองคะแนนนะครับ ออนุมาตีทัช เราตั้งให้ข้างหลัง ครับบอลสอง อันเดอร์ห่างต้องแก้หน่อยครับแก้ มาตามนี้สู้กันนานแต่ว่าเขาได้ครับจากซาอุดิอีกแล้ว รองมือเซต มิยาชิตะนะครับที่กระโดดดีใจอยู่ข้างสนาม
ตีทะแยงครับ ไม่ทันจังหวะนี้ท้าไพพันธ์ ห่าง แม่สามแต้มทีมไทยขอเวลานอกเลยนะครับโค้ชอ๊อด สิบเจ็ดต่อสิบ วันนี้เซตนี้เราเสียเองเยอะนะฮะหลายๆแต้มอยู่ กัปตันทีมของญี่ปุ่นครับซาโอริช่วยได้เยอะเลยนะครับในเซตที่สองนี่แต้มสำคัญสำคัญ
เสิร์ฟนะครับฮิไรยี่สิบเก้าปีหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซน หลอกแล้วอย่างนี้ต้องได้ครับการหลอก
หลอกสองจังหวะเลยนะครับ
คือเปิดดีเซตดีแล้วมีหลอกอีกต่างหากนะครับ
ครับ
ยังไงก็ต้องได้
เขาคิดว่าปลื้มจิตจะเล่นบอลเร็วนะครับแต่วนุศราเปิดไปหัวเสานะครับนู่นครับออนมารออยู่เรียบร้อยครับ สิบห้าต่อสิบเจ็ดครับ นะครับปลื้ม เปิดได้ครับ ยอด
แม่เราพุ่งสุดเลยครับโอ้โห
นี่ครับจะตีให้ทัชแต่ว่ามันน่า น่าเสียดายครับ
อืม อ่าไม่เป็นไรครับ อุตส่าห์พุ่งรับมาแล้วแต่ว่าก็ต้องการให้
โค้งหลังมาครับ ต้องการให้ทัชนะครับ
คือตีให้ปักลงไปไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ ต้องตีให้ทัชแต่มันไม่โดนนะครับมันเหิน สามแต้มครับสิบแปดต่อสิบห้า ต้องคิดแต้มต่อแต้มนะครับ เสิร์ฟหยอด โค้งมาทัดดาวครับทัดดาวชงเองเลยนะครับ
ครับเปิดบอลแรกใส่มือของนุศราแล้วอ้อมหลังมาเลยครับบังคับเลยครับบังคับ
ครับ บังคับให้เลยครับเป็นไหลหลังครับลูกถนัดของเธออยู่แล้วนะครับทัดดาวโอ้เรียบร้อย
โอ้ลูกนี้สมบูรณ์แบบมากครับ
ครับ นี่ครับทัดดาวก็ถือว่าแจ้งเกิด ตั้งแต่รายการที่แล้วนะครับ
ครับมาริกากันทองลงมาครับ
เอาละครับ มาริกาก็เป็นคนที่ตีบอลได้ดีคนหนึ่งนะครับ
มาเพื่อบล็อกด้วยนะครับ นุศราเซิร์ฟ ขึ้น
ตีดีมากครับ ปักเลยนะครับจังหวะนี้ วรรณามาไม่ทันนะครับ ดิสะนะครับ สิบเก้าต่อสิบหกครับหนึ่งสามแต้มอยู่
นุศราบอลเร็ว ทัดดาวอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ทัดดาวได้บอลหน้าครับคราวนี้ บอลเร็วกลางนะครับ
นี่คือ เหลือสูงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เมตรแปดสิบสามเซนติเมตร สองคนนี้หลุดไปครับหลุดไปเลยครับช่วงนี้
ครับ
ครับน้องออน
โอ้โหเอสครับ
ลงครับเอส
เอสเลยครับโอ้โห
โอ้
มานี่ครับ
แม่ลุ้นเลยครับอัจฉราพร
กับพรพันธ์นะครับ
โอ้โหแล้วก็นึกว่าออกครับบอลมันโค้ง
โอ้โห มุดนะครับ
ปล่อย
นี่ดึงมือกลับครับอ่าซาโอริดึงมือกลับ
อื
เช็คพลาดนะครับ
ม
เสิร์ฟดีมากครับ โอ้โหเสิร์ฟนี้ของออดุมาทำให้โค้ชต้องขอเวลานอกครับ
โอ้โห จากสามแต้มเหลือหนึ่งนะครับทีมไทยไล่ตลอดครับในเซตนี้นะครับ เซตที่สอง สำคัญเลยครับญี่ปุ่นถ้าพลาดนี่โอ้โหเซตหน้าเขากดดันแน่นอนครับเครียดแน่ ออนุมากระโดดเสิร์ฟบอลมันโค้งลงพอดีโอ้โหลงครับลงเยอะเลยครับในเส้นเลย วันนี้ถือว่าภาพรวมนี่เล่นกันได้ดีทุกๆคนนะครับมีผิดพลาดบ้างนะครับในเซตที่สอง แต่ว่าแต้มก็แบบนี้นะครับเวลาเล่นกับญี่ปุ่นแต้มจะออกเบียดครับไม่ได้ว่าโดนทิ้งกันเยอะแต้มสองแต้ม
ครับตามคะแนนเดียวครับ เรายังเรานำแค่คะแนนแรกคะแนนเดียวเท่านั้นเองครับเซตนี้
ครับ เบาลงนะครับ ลงครับลงแต่จะเช็คว่าออก ก็ตีทะแยงได้ดีนะครับญี่ปุ่น นี่ใช้เกมตบอยู่นะครับเพราะว่าหยอดไม่ได้ผลแล้วนะครับ อิบาตะ ก็ถือว่านิดนึงแล้วครับ จังหวะลง ยี่สิบต่อสิบแปด เปลี่ยนตัวด้วยนะครับญี่ปุ่น
ครับบอลแรกให้นุศราไปที่หัวเสาแล้วครับวิลาวัณย์ มายังอยู่อีกครั้งครับ under หยอดหยอดโด่งไปหน่อยครับเขาได้บุก
ครับ
ตี ทัชไปแล้วครับ
มันทัชนะครับมันทัชแล้วเปลี่ยนทาง ขึ้นยี่สิบแต้มมานี่แล้วต้องนำสามครับ
ต้องขอ ต้องขอเวลานอกครับ
ต้องเบรกครับ นิดเดียว
ตาม ตามเชิงแล้วนี่ต้องขอเวลานอกเลยนะครับ
หัวเสาของอิบาตะยังทำงานได้ดีนะครับ นี่กะ แยงครับตี ทางตรงเลยนะครับเนี่ยครับพลิก ฝ่ามือ
เราขอเวลานอกนะครับ
ปรับได้ดีขึ้นนะครับในเซตที่สองของมานาเบะ ณัฐพลศรีสมุทรนาคกับผู้ช่วย มาติวกับโค๊ชอ๊อด โยชิดะครับ นี่เปลี่ยนลงไป เสิร์ฟพุ่งเลยนะครับแหมเสิร์ฟดีเราเปิดไม่ได้ต้องแก้ครับเอ้าแม่ยังบอลเร็วยังอยู่ครับโอกาสเป็นของทีมไทย ทางนี้ครับโอ้โหแต่เขาเหนียวสิครับแม่
นี่ตบดีแล้วนะครับ อีกครั้งครับนุศราวิ่งไป under โอ้ยตายแล้วครับเราไม่เป็นไรเรายังดักได้
เอายังเหนียวครับยังเหนียว
ห่างแดนหลังโอ้โห
เอาโอ้โห ลูกนี้เหมือน <laughs> ต้องแก้ครับ
โอ้โหเราผ่านช่วงที่จะต้องเสียแต้มกลับมาได้แต้มครับไปกลับนี่ถือว่าสองคะแนนครับโอ้โห
อืม
ก่อน
ปิยนุช under ให้ออนุมาครับโอ้ลงเห็นเห็นเลยครับว่า
ปิยนุชนี่เป็นคนตั้งบอลด้วยบอลมือล่างลูก under ได้ได้นิ่งนะครับนิ่งแล้วก็น้ำหนักดี
ครับ
นะครับอ้าวอัมพร
เอาละครับอัมพร เป็นคนเล่นบอลไหลหลังได้ดี
บอล แล้วสไตล์เดียวกับที่จะเปลี่ยนตัวกันนะครับแต่ว่าเปลี่ยนคนเท่านั้นเองครับสไตล์เดียวกับทัดดาวนี่ครับแต่ว่าเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้เสิร์ฟ
ครับ
จนปิดแมตช์นะครับเจอกับมองโกเลีย
ครับ
เกือบเกือบสิบคะแนนนะครับ
นี่เอาลูกเสิร์ฟนะครับซื้อลูกเสิร์ฟของทางด้านอัมพรคือตอนนี้ต้องให้เขารับบอลแรกให้พลาดนะ
อัมพร ครับเมื่อวานเล่นกับมองโกเลียนี่เสิร์ฟเซตที่สามนี่เกือบสิบคะแนนครับ
ครับ
คนเดียวเลย นะครับตามอยู่สองคะแนนอัมพรเสิร์ฟ
เปิดได้ครับ หยอดครับหยอด
มาอัมพรตั้งครับ เคาะก่อนนะยังดีครับซาโตะครับตั้งไปออกโอ้โห
อืม ออกครับออกครับเอาแล้วครับตีออกเอง
อ้าว
ยี่สิบครับไล่มา
ถูกใจบรรดา พระเอกลิเกแล้วก็คณะลิเกเลยนะครับ
ไม่ไม่มีทัชนะครับ ตีออกไปเยอะเลยนะครับตีทะแยงออกเยอะมาก
ครับเหลือคะแนนเดียว
นะครับ
คะแนนเดียวในช่วงปลายเซตด้วยนะครับ
ครับ ได้ลูกเสิร์ฟของอ้าวบานาเบะต้องต้องเบรกเลยครับหมาต้องเบรกเบรกนิดนึงครับ
เขาก็มาขอเวลานอกในช่วงปลายปลายเซตนะครับเพราะเราทำคะแนนจี้ใกล้เข้ามาเลยนะครับ อ่า ตาม
นาครับ
พี่ใหญ่ในทีมครับ
ครับ
สามสิบสองปีครับ
อัมพรก็เดี๋ยวซื้อลูกเสิร์ฟอัมพรครับ
โอ้โหนี่ดูโค้ช
คุกเข่าครับวันนี้
โอ้โหนั่งบังเขาครับ
คุกเข่าอ้อนวอนเลยครับ ให้เล่นให้เต็มที่ครับ
ดูครับเสิร์ฟครั้งที่สองของอัมพรย่าผา โอ้โหนี่แหละครับเขาต้องเข้าเร็วออก
อ้าวนี่แหละครับแหม ออกครับเอาแล้วครับแหมอัมพรนี่ครับเปิดบอลแรกไม่ได้ครับ
โอ้โห
สองแต้มนี้
โอ้นอกจากเสิร์ฟดีอาจจะเป็นผู้เล่นนำโชคด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ โค๊ชอ๊อดปล่อยมาถูกจังหวะเลยนะครับมาซื้อลูกเสิร์ฟของอัมพร
นี่สองคะแนนเขาตีออกทั้งสองครั้งเลยนะครับที่อัมพรลงมาเสิร์ฟ
ครับใช่ครับ เปิดบอลแรกไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูครับ
เสิร์ฟครั้งที่สามครับอัมพร ตั้งได้ให้เอบาตะตี
อะไรครับ
ตีที่อัมพรซะด้วยครับ
เดี๋ยวจะเบียดกันอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่าจังหวะอย่าพลาดครับ
คือเรารับเสิร์ฟบุกแล้วต้องได้แต้มเลยนะครับอย่าให้เขาเสิร์ฟแล้วเขาได้คะแนน
ครับ ครับ
ลงมารับเสิร์ฟนะครับปิยะนุชแป้นน้อยครับ ญี่ปุ่นนำยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด ได้เสิร์ฟได้รับเสิร์ฟเลยนะครับบอลเร็ว
นี่ครับผมครับยี่สิบสองครับปลื้มจิต
เขาเสิร์ฟหนักมากนะครับแต่ว่าปิยะนุชมันรับดีเหลือเกินครับเดี๋ยวดูนะครับปิยะนุชรับแล้วเซตสบายครับ
เขา ทำให้นุศราจ่ายให้ปลื้มจิตเลยนะครับ ปิยะนุชนั้นรับเสิร์ฟอยู่แล้วนะครับลิเบโร่
เอาละครับเหมือนเดิม
ครับ
เปลี่ยนเอาพรพันธ์เกิดปราดลงมานะครับ ลงมานี่มือเซตแทนมือเซตเลยนะครับ
ครับ
มาริกาเซิร์ฟนี่ก็เซิร์ฟแน่นอนนะครับมาริกา
ครับ อืมเปิดได้นะครับ
เขาตั้งห่างออกหรือเปล่าครับออกครับออก
ออกครับอ้าวออก
ออกครับโอ้โหแม่เห็นปุ๊บที่ออกหรือเปล่าออกจริงๆด้วยอ้าวนี่ครับผู้ตัดสิน
การจากจีนครับ
ลูเวนเชงนะครับบอกว่าออกเอาแล้วครับเรานำ ดูครับ ดูภาพช้าแล้วหลบครับเช็คครับ ออกครับออกมา ยี่สิบสามต่อยี่สิบสองมาริกาเซิร์ฟต่อ
ครับได้เปรียบนะครับตอนนี้ ไหลหลังครับ
ไหลหลัง อ้าวออกอีก
ออกอีกแล้วออกอีกแล้วครับโอ้โห
ออกชัดเจนโอ้โห ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเสียสองแต้มครับมาหลุด
มาหลุด มาหลุดในตอนท้ายนี่เองครับ
อ่าครับเอาละครับ
โอ้โหสอง set point ครับ
เน้นๆเลยครับเขาตี
เขา
เช็คอยู่ ออกเยอะครับออกเยอะครับ
ออก คือเขาตีบอล side หนีบล็อกนะครับกลัวจะติดบล็อกเอาละครับสอง set point ของทีมไทย เปลี่ยนครับเปลี่ยนเอา มือเซต ตัวผู้เล่นที่ประสบการณ์สูงอย่างฮาจิโมโตะลงมาแทนมิยาชิตะนะครับ
ครับ
ดูเสิร์ฟก่อนครับดูเสิร์ฟของมาริกา ดูเสิร์ฟเลยครับชัดเสิร์ฟดีเสิร์ฟดีครับ หลอกไหลหลังแต่ว่าเขาตีรับบอลสอง บอลสามลำบากหน่อยครับลำบากหน่อยแต่ว่าข้ามครับโอ้โห
ลำบากลำบากหน่อย ไปครับโอ้โหมาด้วยครับ
เหลือเชื่อครับ
เขา
เขาโอ้โหแม่
ฉลับโอ้โห ไปคนละทางครับแม่
โอ้แต่บอลเมื่อสักครู่ไปเก็บมาได้นี่สุดยอดแล้วโอ้โห
แม่นี่สุดยอดครับเมื่อสักครู่ต้องให้เลยครับ อ่า มันฉลับไปผิดทางคือน้องออนมาทางนี้แล้วครับ
ถ้าเรารับได้เขาตีติดนี่โอ้โห
วัน นี่บล็อกสามคนเลยนะครับแม่มันฉลับแล้วมันเปลี่ยนทางไปอีกแบบหนึ่งครับ
ไม่เป็นไรครับยังเป็น set point อยู่ครับเรายังได้
ครับ
set point อยู่เขาเสิร์ฟ ดูเขาเสิร์ฟก่อนนะครับถ้าเสิร์ฟข้ามมาเราก็ลุ้นว่าเรารับ
ครับเราต้องปิดนะครับอ่า
ออกโอ้โห
ออกครับโอ้โหญี่ปุ่นเซตนี้เสิร์ฟเสียไปห้าแต้มครับ
ก็อย่างที่เรียนนะครับเขามาหลุดตอนท้ายนะครับเขานำเขานำเราสามคะแนนก็มี
อ่า มาหลุดตอนท้ายครับ นำมาตลอดเลยครับ
โอ้โห
สามคะแนนสามคะแนน
โอ้โห ดูครับเอบาตะครับเสิร์ฟเขาก็เครียดเขาก็กดดันนะครับ
ครับ
โอ้โหออกไปเยอะ
เพราะวันนี้มันสูสีมากเลยครับยกเว้นเซตแรกเท่านั้นครับ ว่าไม่น่าเชื่อครับอิบาตะเสิร์ฟ ออกไปเยอะเลยครับ
ดูครับเราผ่านทั้งการนำในเซตแรกแล้วก็ชนะนี่เราตามนะครับ
ครับ
เราตามจนถึงยี่สิบเอ็ดนะครับเขานำยี่สิบเอ็ดก่อน
โอ้นี่เซตต่อไปนี้นี่เป็นเซตที่ญี่ปุ่นเครียดมากครับไทยนำไปก่อนนะครับสองต่อศูนย์เซต พักสักครู่ครับ